สวัสดีครับ ผม ช่างแขกครับ ช่างแขก สุกันก่อสร้าง แอดโมเดิร์นหนองคายครับ วันนี้จะพามาเบิ้ง ขึ้นหลังคาคนเดียวนะครับ เอ่อแฟนฟังนี่เจ็ดเมตร เดี๋ยวนะครับไปเบิ้งกัน ตั้งกล้องมันนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเบิ้งวิธีขึ้นหลังคาคนเดียวนะครับ เจ็ดเมตร เราต้อง เสริมเหล็กครับเอาเหล็กมา เพื่อที่แทนคนครับ เพราะว่าแผ่นยาวเดี๋ยวมันจะหักครับเวลาขึ้นคนเดียว ต้องต่อเหล็กเพิ่มออกมา รับน้ำหนัก หลังคา เอาครับ ผมจะขึ้นไปเบื้องเนื้อครับการวิธีทำงานคนเดียว อาจจะเฮ็ดงานยากจักหน่อย เอาแผ่นมาไว้ครับ แผ่นนี้แล้วก็จะยกขึ้น เดี๋ยวนะครับผมหา มุมกล่องใหม่กัน อยากให้เบิ่งเพื่อ มีคน ทำงานคนเดียวคือผม ปฏิเสธแบบนี้ครับ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่ครับ น้อง เริ่มแรกก็ยกใส่ก่อน เอาครับ นี่ครับ ขึ้นคนเดียว ที่นี่ก็ ขึ้นไปดึงครับ ขึ้นไปบนหลังคาครับเดี๋ยวผม แป๊บนึงนะครับผมจะขึ้นไปเบิ่ง